อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้มาพอกับหนุ่มสาวอารมณ์ดีเฮ็ดกินเองอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้ก็พอหนุ่มอีสานครับผมวันนี้หนุ่มอีสานที่พาไปกับข้าวกับน้ำเอื้อครับผมอ่า ข้าวกับน้ำเมนูแบบเมนูเอ่ออ่อมปลาดุกนะครับเนาะอ่าเป็นอาจจะเป็น เมนูง่ายๆจากอีสานบ้านเฮานะครับ ผมผู้ใดบ่เคยเฮ็ดผู้ใดบ่เคยทำก็ลองมาเบิ่งกันครับผมเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่ไปก็อย่าลืมกดไลค์กด love กด Subscribe ให้หนุ่มอีสานนะครับเด้อ <laughs> จังใดจังใดก็ไปเบิ่งกันเลยครับผม <laughs> นี่ครับผม ตอนแรกเราเอาปลาดุกมาหั่นมาล้างหั่นก่อนนะครับ หั่นหัวหั่นหางนะครับ หั่นเป็นท่อนนะครับผม อ่า ก็จะล้างหั่นนะครับ ก็จะหั่นให้เป็นชิ้นก่อนนะครับ จะเลื่อนๆหั่นเป็นชิ้นก่อนนะครับ อ่อมปลาดุกบ้านเฮาเนาะครับเนาะอ่า แล้วเราก็มาเตรียมผักล้างผักนะครับ เตรียมผักไว้เลยนะครับอ่ามีตะไคร้ครับผม ตะไคร้เราก็จะมาเตรียมผักไว้นะครับ เตรียมเครื่องอืม อืมเตรียมผักไว้ก่อนนะครับ นี่ตะไคร้ มีหอมนะครับ นี่ มีหอม ไม่เอาผักชีนะครับเอาแต่หัวหอมนะครับ เพราะว่าเราจะอ่อมนะครับ เอาสิเราจะอ่อมเราก็ใส่หัวหอมเราก็ใส่ต้นหอมหัวหอมนะครับ ได้สีได้แซ่บๆนะครับ นี่ ใส่ผักเยอะๆนะครับ ผักเยอะๆอร่อยดี ใส่หมดเลยครับ ผู้ใดมากินผักกับเป็นเมนูผักครับผมอ่า ผู้ใดมากินผักใส่ลายก็ใส่ลายครับ นี่แหละครับ ก็มีใบ ใบชะพูนะครับ บ้านใบชะพูนะครับผู้ใดบ่ฮู้จักก็ หาเบิ่งเอาได้ครับใบชะพูเป็นจังได บ้านผมเบิ่นเอิ้นใบอีเลิศครับผักอีเลิศนะครับอ่า ก็หั่นสักครึ่งหนึ่งนะครับ อืมว่าจะได้ กินง่ายๆนะครับอันนี้เขาเตรียมไว้เลยนะครับ อ่า ไปใส่ตอนท้ายเลยนะครับ อ่อมปลาดุกครับ หั่นเลย ต่อไปเริ่มมะเขือนะครับ มะเขือสักสองสามลูกนะครับหั่นหั่นเป็นครึ่งๆเด้อ นี่มะเขือ สองสามลูกนะครับหั่นให้พองาม แล้วก็พริก พริกอันนี้นะครับอ่า ใส่เต็มสีสันนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรใช่พริกชี้ฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ เอา เอาพริกเอาตะไคร้เอาเอาเทียมมาโขลกนะครับผม อ่าเรามาโขลกเลยครับใส่เข้าไปเลยครับ สูตรอีสานบ้านเรานะครับผมอ่า เราก็ใส่เข้าไปเลย เราก็ใส่พริกเลยครับ พริกก็ตามความเหมาะสมนะครับ ความเหมาะสมแล้วครับใส่กระเทียมไปสัก สักสองสามหัวครับอ่านี่แหละครับกระเทียม อย่างนั้นก็ตำเลยครับผมอ่า กดเลยครับ ก็มาเตรียมเลยนะครับ นี่ อืม ใส่ไปเลย เราก็ไปเริ่มทำกันเลยครับ อ่านี่แหละครับ ตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำไปหน่อยนะครับผม ใส่น้ำไปหน่อยนะครับ อืม ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะครับอ่าอย่าให้เยอะนะครับผมแล้วก็ ใส่ เครื่องปรุงไปเลยครับใส่ปลานี่นะครับเครื่องแกงเข้าไปเลยครับ ใส่เครื่องแกงไปเลย ที่เราโขลกไว้นะครับผม แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงไปเลยครับ ใส่เครื่องปรุงไปเลย อ่าแล้วช้อนหน่อยนะครับอ่าเอาปรุงรส อันนี้ก็ ผงชูรสครับผงชูรสหน่อยนึงอ่าแล้วหนึ่งช้อนนะครับ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ อ่า แล้วก็นี่เลยครับขาดไม่ได้ครับ น้ำปลาร้าครับอ่า ใส่ไปสักหนึ่งช้อนนะครับนี่ใส่ไปเลยครับ นี่จากนั้นเราก็รอครับ รอ รอสักหน่อยนะครับ อ่าน้ำเริ่มเดือดๆสักหน่อยนะครับผม เราใส่มะเขือเข้าไปเลยนะครับอ่า เราก็ใส่มะเขือเข้าไปนะครับ ใส่มะเขือที่หั่นไว้นะครับเดี๋ยวมันไม่สุกนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ใส่พริก พริกชี้ฟ้าเข้าไปครับ พริกชี้ฟ้า นี่เลยเพื่อความเพื่อสีสันหน้าตาสีสันอร่อยนะครับ ใส่เข้าไปเลย จากนั้นเราก็ปิดไว้นะครับ ปิดฝาไว้เลย แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ เรามาเปิดรุ่นฝาหม้อพร้อมกันครับผมโอ้โห สุดยอดเลยครับผมอ่า ลองชิมมังกรครับผม ลองชิมมังกรนะครับเนาะอ่า อื้อหือ อร่อยมากครับผมอ่า จากนั้นเราก็เอาผักที่เราใส่นะครับผมเออ นี่แหละครับมีใบชะพูมี มีเอ่อมีหัวหอมนะครับ มีหัวหอมเราก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่แหละครับมี หัวหอมนะครับอ่า ใส่เข้าไปเลย ใบชะพู จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้สักห้านาทีนะครับเพื่อให้ผักมันยุบนะครับ ปิดฝาไว้สักห้านาทีนะครับ นี่เลยครับอ่า เป็นว่า เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมใส่เตรียมจานเลยครับ เตรียมจานเลย เอาละครับอันนี้ก็ เป็นอันว่าครบ ผักมันก็ยุบแล้วนะครับเนาะอย่างนั้นเราก็ไป ตักใส่จานเลยนะครับแล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ อืม แล้วก็เตรียมตักใส่จานเลยครับงั้นเราไป ตักใส่จานกินพร้อมกันเลยครับ อ่านี่ครับนี่ก็เป็น เมนูของหนุ่มอีสานแล้วนะครับ อ่า ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เมนูนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้แหละครับผมยังไงก็เป็นเมนูง่ายๆครับทำง่ายๆครับเครื่องปรุงแค่ไม่กี่อย่างครับผมก็จังใดจังใดก็ ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดเริ่มให้สักสักใครให้ทุกคนหนุ่มอีสานนะครับเด้อ <laughs> ยังไงก็ จบกันเพียงเมนูอาหารอีสานเพียงแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมกด เริ่มๆให้กันนะครับเด้อยังไงก็ฝาก ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอีสานเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมครับ มีเพียงเท่านี้แหละครับผมยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ